พร้อมส่องหรือยังพร้อมส่องหรือยัง ทางนู้นยังไม่ตอบ ทางนี้ก็ระวังตัวไว้นะรอส่องดู เห็นไหมกรรมการกลางเห็นไหมพร้อมยังพร้อมยัง FC พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง ผมก็เชิญแขกคนนั้นพร้อมยังคนนี้พร้อมยังแล้ว FC ผมพร้อมยัง พร้อม พร้อมใส่ใจ และก็พร้อมใส่ไฟด้วย พร้อม ทีมไหนทีมไหนเอาทีมไหนยกมา ทีมไหนบอกหน่อยสิว่าทีมไหน FC พูดมาหน่อยสิครับว่าทีมไหน ทีมไหนทีมไหน ชื่นใจหน่อยมันจะได้แบ่งกันถูกว่ามันจะเชียร์ไปทีมไหนถ้าเชียร์ทีมเดียวกันไม่ว่ากูมาคนเดียวเฮ้ยสู้ไม่ไหวว่ะเรียกพวกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยทีมไหนทีมไหน ดูกันเองนะว่าทีมไหนนะขอกติกากลางว่าอย่าด่ากันเข้าใจไหมอย่าด่ากันมักทีมไหนพิมพ์ทีมนั้น นะครับแล้วก็อย่าด่ากันฟังด้วยเหตุและผลเข้าใจไหม เข้าใจไหม ขึ้นได้เลยพร้อม มาโชว์หน้าก่อน ทีมไหนทีมไหน ทีมไหนทีมไหนทีมไหนทีมดอกเหมยปั่นอีกแล้วทนายปั่นตรงไหน ตรงไหนที่ว่าปั่นบอกหน่อยสินะครับตรงไหนที่บอกว่าผมปั่น หูยผมคนดีขนาดนี้มันปั่นใครได้ นะฮะคำถาม FC เอ้าไลฟ์อยู่ช่องอยู่เหรอ ไหนอ่ะไม่เห็นมีแต่ต้นอ้อหรือจะเอาต้นอ้อกับนิกกี้วะ ช่องพี่ชื่ออะไรอ่ะ เอ้าเหรอ นึกว่าเอาเรือจะเอาต้นอ้อใส่กับต้นอ้อวะ แน่ ไม่มีสิทธิ์ถึงเข้าร่วม ผมร่วมกับพี่อย่างนี้ไม่ได้อ่ะ ผมร่วมกับพี่ไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะมันคนละเวลกันหรือเปล่าวะพี่ลองเข้ามาช่องผมดิ คนผมเยอะกว่าพี่แน่นอนพี่ต้องมาช่องผม คนผมช่องผมเยอะกว่าแน่นอน นะลิเกพอแต่งงานกันแล้วดีใจด้วยจ้ะ เออเนาะมาสิ แกมาขอไม่ได้ผมบอกเลย หนีบักลิเกค่ะผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นผู้ใหญ่บ้านทำไมทีมผู้ใหญ่บ้านอยากได้เขาเป็นผัวเหรอหรือว่ายังไง FC นะฮะ เอ้าทำไมมันขึ้นช่องนี้ได้อ่ะ พี่นิกกี้
แป๊บนึงเปิดกล้องก่อน
ไม่ใช่ช่องนี้มันน้อยไงคนมันน้อย
ช่องไหน
ช่องนี้มันน้อยช่องนี้มัน1,000 เดียว 1,500 เองอีกช่องนึงมัน 4,000 คน
ช่องไหน
พี่มาอีกช่องนึงดิมาอีกช่องทนายพัฒน์ ทีมเมียหลวง
อ่ะโอเคโอเคโอเคส่งลิงก์มาหน่อย
ส่งไปแล้ว ช่องนี้กากน้อย 1,500 ช่องนี้ 4,500 ตอนนี้คนดูผม 5,000 กดติดตามให้หรือยัง FC ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านทำไมเข้าข้างผู้ใหญ่บ้านเป็นผัวเราเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ ทีมน้องบิ๊กค่ะทีมผู้ใหญ่บ้านค่ะเขาเป็นผัวเธอเหรอหรือว่ายังไง ฮะ หรือว่าอยากได้เขาเป็นผัว ฮะ คืออะไรไม่เข้าใจงง คืออะไรอ่ะ คือไม่เข้าใจอยากได้เขาเป็นผัวเหรอหรือว่าไงอ๋ออยากได้อ๋อเดี๋ยวบอกเขาให้อ่ะเนาะ อยากได้เขาเป็นผัวเนาะอาบน้ำไปล่ะ ฮะพี่เขาจะมาได้ไหมเนี่ย อาบน้ำไปล่ะอยากได้เขาเป็นผัวหันอองลีใครอองลีนี่ไม่รู้จัก อาบน้ำไปว่าไม่เป็นตะกุยไปยังติ อ๋อ ไว้3 ทุ่มพอดีเป๊ะสวัสดีคุณพี่นิกกี้คนสวย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดกล้องก่อนเปิดตรงไหนเนี่ย
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะเดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บนึงก่อน
เสียงหาย
แป๊บนึงกำลังเปิดกล้อง
พี่นิกกี้
จ๋า
เอาเปิดเสียง
เปิดได้ยินยัง
ฮัลโหล test โหล test
ได้ยินหรือยัง
พี่ได้ยิน FC ได้ยินผมไหม
ได้ยินไหมคะ
ผมไม่ได้ยินพี่นิกกี้อ่ะอ๋อผมปิดเสียงเหรอ เฮ้ยผมโง่เองว่ะพี่
อ๋อเหรอ
นิกกี้
เดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บนึงก่อน
พี่นิกกี้ถามหน่อยสิ
ว่าแป๊บนึงเปิดกล้องก่อนให้เห็นหน้าสวยๆก่อน
ได้สวยจริงเหรอ
สวยสิเราสวยสวยเพราะเอฟก็คือสวยอ่ะ
เอาพี่กับพี่ฝนเนี่ยใครสวยกว่ากันน่ะ
โอ้พี่แน่นอนค่ะ
พี่รู้ได้ไงว่าพี่สวยกว่า
พี่สวยกว่าอยู่แล้วค่ะ
พี่เอาความอะไรมามั่นหน้ามั่นโหนก
อุ้ยพี่เป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่แล้วปกติอะค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ พี่เป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่แล้วหนู
เหรอพี่ไปเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาชอบผู้หญิงแบบกุยกุยกุยเหมือน FC พวกนี้ไหมผมจะให้พวกนี้ไปสมัคร
ผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นคนน่ารักน่ารักในๆอ่ะเขาแบบปกติอ่ะ
เขาชอบผู้หญิงกุยกุยไหมพี่
เดี๋ยวนะ หาอันนี้ไม่ อืมเขาก็ชอบผู้หญิงปกติแหละแต่ผู้ใหญ่บ้านชอบคนใส่ใจ
เหรอ เหรอแบบถ้าชอบแบบกุยกุยผมจะให้ FC
แป๊บหนึ่งนะหา อันนี้ก่อน โอเค มาแล้ว
โหได้ สวยสวยแล้วยังสวยยัง สวยแบบธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่สวยก็ต้องสวยแหละ
เออสวยแล้วสวยแล้วธรรมชาติมากเลยอ่ะ
เออสวยเป็นธรรมชาติเพราะว่า
ไหนไหนเล่าให้ฟังดิทำไมรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หืม เกี้ยเป็น เพื่อนกับพ่อใหญ่โน้ต
พ่อใหญ่โน้ต บอสโน้ตบอสดากนั่นเหรอ
ใช่
อ๋ออ่ะแล้วไงต่อ
ใช่ ก็เป็นเพื่อนกับพ่อใหญ่โน้ตแล้วก็เป็นเพื่อนกับ เรียกว่าอะไรนะไอ้โอ้ย เป็นเพื่อนกับพ่อใหญ่โน้ตแล้วก็เป็นเพื่อนกับหมอสีเจ้าของโรงพยาบาลมัตตพีช
อ๋อก็เลยรู้จักกัน
ก็แบบปกติก็ไปกินคงกินข้าวอะไรปกติกันอยู่แล้ว
ก่อนหน้า
ทีนี้เสร็จก็รู้จักกับ หืม
ก่อนหน้าเนี้ยคนถามว่าพี่อ่ะเคยอยู่ฝั่งพอมาก่อนหรือเปล่า พี่ย้ายค่ายหรือเปล่า
คืออย่างนี้ กี้อะ กี้แบกเพราะว่าอีเซียมอะมาขอ
ฮะ
เหตุเกิดจากเซียมเซียมบอกว่าแม่ช่วยน้องหน่อยปกติไม่ได้อยู่ทีมใครตั้งแต่แรก
อ๋อเหรอ
ไม่ทีมใครไม่ติดตามใครตั้งแต่แรกทีนี้เสร็จเซียมขอพอเซียมขอก็เลยโอเคก็ช่วยก็ช่วยพอเซียมแบกพอเซียมนั่นแหละ
ช่วยคือช่วยอะไรอ่ะ
คือช่วยแบกอ่ะคือเซียมแบกใครก็แบกด้วยเพราะ support น้อง
แบกใครก็คือ อวยคนนึงแล้วก็ด่าอีกคนนึงอย่างนี้ไหม
เซียมสับ
คำว่าแบกเนี่ยหมายความว่าอวยคนนึงแล้วก็ด่าอีกคนนึงไหมหรือว่ายังไง
ก็ไม่เชิงแต่ว่าคือพยายามปกป้องอยู่ใน way นึงคือไม่ได้ไปด่าไม่ได้ด่าบิ๊กโดยตรงๆแต่ด่าแบบติ่งแบบชั้น B4 อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่คือช่วงนั้นเหมือน
B4 คืออะไร B4 คืออะไรอ่ะ
<laughs> ถ้า G เนี่ยก็คือต่ำแล้ว B4 มันต่ำกว่า B อีกไง
อ๋อ
B4 มันต่ำกว่า G ไง
อ๋อเหรออุ๊ยพี่จะด่าว่า FC กลุ่มนั้นชั้นต่ำเหรอหรือว่าไง
ใช่ชั้น
พี่ก็
ใต้ดินชั้นต่ำอะไรเงี้ย
รอพี่ก็แรงนะพี่ก็เปรียบเทียบเขาดีมากเลยชั้นต่ำเนี่ย
ก็ชั้น B4 ไง
อืมคุยสบายสบายนะไม่ต้องเครียด เออแล้วทำไมอ่ะเราคนก็มองเพราะว่าบางคนก็มองว่าเอ้ยนิกกี้เนี่ยก็ย้ายค่ายมาย้ายค่ายมาอีกค่ายนึงพอย้ายมามาเผาเขา
เออ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้เริ่มแรกเลยนะเราพยายามกี้เป็นคนที่เกลียดกันนอกใจที่สุดเพราะกี้เคยโดนนอกใจ
อืม
แต่ ที่เราอ่ะ แบบเห็นใจเขาคือเขาเป็นผู้หญิงและเป็นแม่ของลูกเราคิดว่า
อืม
พูดง่ายๆคืออีเลดี้มันด่าทุกวันอ่ะ365วันไม่รู้มันด่ากี่โพสต์มันก็ด่าอะไรโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนด่าทีนี้พอเสร็จมีอยู่วันหนึ่ง
เลดี้ที่อยู่ต่างประเทศอยู่ฟินแลนด์นั่นเหรอ
ไม่ใช่ ใช่
อ๋ออ่ะ
ทีนี้เสร็จ เราก็แบบอันเนี้ยจริงๆมาตาสว่างเรื่อง แอนอรดีกับบอยสิริชัย มาตาสว่างเรื่องนั้นเลย
ทำไมอ่ะพี่
คืออย่างนี้ เราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าแบบเขาเป็นยังไงแต่เราพยายามมองข้ามมองข้ามมองข้ามแต่ทีเนี้ยเราก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะเหมือนทนายพัฒน์อ่ะรู้จักคนคนนึงแต่เราไม่เป็นไรหรอกเขาแบบ ทุกคนก็มีข้อเสียแหละ
ครับ
พยายามจะปิดตาว่ามีข้อเสียพอมันเกิดเคส บอยสิริชัยและแอนอรดี
อืม
แล้วเขาดราม่าลงเยอะมาก
อืม
แทนที่ตัวเขา ให้บอยสิริชัยกับแอนอรดีบ้าง เฉย มันและอีกอย่างแชทที่บอยสิริชัยกับแอนอรดีทักไปให้กำลังใจเนี่ยมันนานแล้วแล้วเขาเอามาโพสต์ตอนที่มีประเด็นพอดีเราก็เลยมองว่าจุดประสงค์คุณน่ะ
อ๋อ
ไม่ผ่าน
อืม
จะเหตุผลอะไรอ่ะแต่ว่าแชทนั้นอ่ะมันนานละ มันไม่ใช่แชทเพิ่งเกิดใหม่ๆคุณเอาแชทมาปึ้งมาเนี่ยอีกคนนึงโดนดราม่าเต็มๆพอโดนดราม่าเสร็จทุกคนก็คือพยายามป้องบอยสิริชัยกับแอนอรดีแต่ทุกคน
อืม เราก็เลยเห็นว่า เราก็เลยเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม
ใช่เราลองมองเราก็เลยคุยกันว่ามันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
อ่า
ทีเนี้ยเรา
เรา
พอไม่ถูกต้องเสร็จปุ๊บเราก็เตือนเลดี้แบบแรงๆและเตือนบิ๊กแรงๆ ทีนี้พอเตือนแรงๆเสร็จปุ๊บ กี้ก็หยุดแบกเลยตอนนั้นหยุดแบกเลยไม่มีอะไรไม่แบกไม่อะไรทั้งสิ้น
อ่ะ
ไม่แบกเลิกแบกเพราะว่าแต่ก่อนอะแบกเพราะว่าแค่รู้สึกว่า เขาก็ผิดแล้วแบบก็ move on ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองแค่นั้นอะเขาก็ผิดพลาดที่เขาผิดพลาดไปก็ควร move on ก็ควรจบได้แล้วไม่ควรสาดโคลนใส่กันนู่นนี่นั่นเราก็มองแค่นี้แหละแต่เนี้ยแต่พอมันมีเรื่องของบอยสิริชัยเรามองเปลี่ยนเลย
อืม
มันมองว่าแชทมันเกิดขึ้น แชทที่แบบอันเนี้ยมันเป็นแชทเกิด แชทใหม่ก็มีค่ะไม่ใช่แค่แชทเก่า เดี๋ยวนะ แชทปีก่อนไม่อ่านบอยส่งมาใหม่เลยโพสต์
เอานิดเดียวไม่ต้องแตะรายละเอียดหรอกเอาแบบนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ นั่นแหละเสร็จปุ๊บพอเขาโดนดราม่า
ก็เลยทำให้เราเปลี่ยน
เรารู้สึกว่าคุณต้องปกป้องคนเพราะว่าดราม่าเกิดจากคุณ
อ่า
คุณก็ต้องรับผิดชอบดราม่า เขาก็แบบปล่อยเบอร์
อืม
พุกกี้ก็เลยคุยกันแบบ3-4เพจก็เลยคุยกันอะว่าแบบเนี้ยมันไม่ถูกเราก็เลยหยุดพูดถึง
อืม
ทีเนี้ย มันก็มีเหตุการณ์อื่นๆเช่น FC เขามาทักว่าแม่เหตุการณ์เนี้ยไม่น่ารักเหตุการณ์นี้ไม่น่ารักแม่เตือนหน่อยเราก็เลยบอกว่าเราเตือนเขาจะฟังกูปะวะ
อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเหตุผลส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเรามองในมุมของเราแต่อันนี้ผมถามว่า
ใช่
ทำไมพี่นิกกี้เนี่ยทำไมคิดว่าตัวเองทำไมย้ายมาฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้คือมุมของเขาจะจริงหรือไม่จริงอันนี้คือความเชื่อส่วนตัวบุคคลของเขาส่วนศิลปินท่านนั้นจะจริงหรือยังไงมันเป็นเรื่องของศิลปินถูกไหมแต่เราเห็นแบบนั้นถูกไหม
ใช่
อ่า
อันนี้เป็นเหตุผลของกี้ไงที่แบบแล้วเสร็จไม่ว่าเหตุผลที่เขาจะโพสต์เพราะอะไรแต่เรามองว่ามันไม่ผ่านอ่ะ
ทีเนี้ยอยากจะถามอันเนี้ยต้องตอบสังคมให้มันชัดอ่ะผมนี่เลยผมเท่าที่ผมนั่งดูมีอยู่ โอเคไม่เกี่ยวกับเพจหมอลำนะเพจหมอลำเขาก็ลงดันของเขาหรือว่ากลุ่มแฟนคลับของฝั่งเขาก็เขาเป็นคนสาธารณะเนาะก็มีคนเอารูปเขาไปโพสต์เอามีกลุ่ม FC เอาไปมีคลิปเดียวมีอะไรก็ว่ากันไปตามรายได้ว่ากันไปทีเนี้ยเพจหลักๆที่อิงเรื่องเนี้ยมีหนึ่งหลักๆเลยนะ มีใครวะมีพี่นี่แหละนิกกี้ขยี้ข่าวมีอีเซียมใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีอีกี้ถูกไหม
ใช่
ทีเนี้ยพอผมดูทั้งสามช่องเนี้ยค่อนข้างมาเวของผู้ใหญ่บ้านเหมือนอวยผู้ใหญ่บ้านแหละแต่อาจจะสาดคนใส่อีกฝั่งหนึ่งผมถามว่ากลุ่มเพจเหล่านี้ได้ค่าจ้างตอบแทนไหม
ใครจะมาจ้างพี่ได้ไม่มีจ้างหรอก
จะ
ไม่เสียเงิน
ได้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมเขาด่าว่ากลุ่มนี้ด่าว่ามันได้ค่าจ้างจากอีกฝ่ายนี้หรือเปล่าทำไมถึงด่า
คืออย่างนี้ คือคุณอย่าดูถูกคนอื่นสิการที่เขาอ่ะจะ support ใครสักคนหนึ่งคนนั้นต้องหนึ่งต้องมีความนอบน้อมสองต้องมีการรู้ผิดชอบชั่วดีสามต้องมีการปรับปรุงแก้ไขสิ่งผิดพลาด ถ้าคุณมีข้อนี้ทุกเพจพร้อมสนับสนุน จบเลย
อืม สรุปว่าไม่มีการจ้าง
ไม่มีใครเขาจะมาจ้าง มีแต่เราไปเสียตังค์บาร์โฮสเขาน่ะทุกวันทุกวัน
แล้วพี่เสียกี่บาทอ่ะ
โอ้ยวันบางวันก็หมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยมีแต่
ของเขาใหญ่ไหม
คือถ้าใครตามกี้น่ะกี้ประมูลดื่ม
พี่บาร์โฮสเขาของเขาใหญ่ของเขาดีไหม
ของเขาใหญ่คือกี้น่ะไม่ได้อยู่ที่นู่นไงกี้ดูออนไลน์แล้วประมูลลงดื่มให้เด็กออนไลน์
เอามันมีที่พี่ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
บินไปแต่อยู่แต่กับพ่อใหญ่โน้ตไงพ่อใหญ่โน้ตพาไปปอกลอกหมดเป็นมิสไง
เหรอแล้วพี่ได้ไป test ของเขาไหม
เทสอะไรก็บอกอยู่กับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกลุ่ม
อ๋อก็เลยไม่ได้
ผู้ใหญ่โน้ตไม่ได้ก็บอกว่าไม่ถึงขอนแก่นนะที่บอกทุกคนบอกว่าแกะเสิร์ฟให้นางแล้วน่ะคือกี้เป็นสายดื่มสาย drink
อ๋อ ก็เลยไม่รู้เลยว่าก็เลยไปไม่ถึงขอนแก่นแสดงว่าต้องไปอีก
ใช่ก็เลยไม่เคยถึงขอนแก่นเขาเสิร์ฟกันหมดแหละแต่เราอะเราเมา
เหรอ
เราแบบกินแล้วแบบเป็นคนติดลมเมาก็คือเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ ทีนี้
FC ก็บอกว่าผมหยอกพี่แรง
ทีนี้พอเสร็จพอเรื่องนั้นใช่ไหมเสร็จเราก็เลยแบบโอเคเราก็จบเนี่ยเราก็มีการเตือนเกี่ยวกับการบุคลิกภาพเกี่ยวกับการออกสื่อการร้องเพลงการ entertain หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราเตือนใคร
เราก็มีการเตือน เราก็เตือนออกหน้าเพจเวลาเราชมหน้าเพจ
ไม่เราเตือนใครเราเตือนใคร
เตือนนักร้อง
ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง
หมอลำ ฝ่ายหญิง
เอาฝ่ายเราเข้าใจกันฝ่ายหญิงฝ่ายชายแล้วกันเราก็เตือนฝ่ายหญิงไปถูกไหมว่าแบบ
เราก็เตือนฝ่าย
เออแต่
เราก็เตือน
ผมเห็นครั้งหนึ่งนะขออนุญาตผมเห็นครั้งหนึ่งว่าเออเขาก็รับคำเตือนที่อยู่นะว่าเออโอเคขอบคุณมากเลยที่เตือน
ลบคำเตือนแล้วก็บล็อกเอ้ยแล้วก็ลบออกแล้วก็ไปสาบพี่ในกลุ่มต่อกี้ก็เลยแบบมึงไม่ผ่าน 100% กลิกเกียรติเลย
เขาด่าพี่เหรอ
ใช่
เอ้าเหรอผมเห็นอุ้ยทำไมนิกกี้นี่ไปเตือนเขาเออเดี๋ยวเขาปรับเขาเปลี่ยนเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อยู่นะเห็นอยู่นะ
คือเราพยายามแบบเตือน แล้ว FC ชั้น B4 เนี่ย ทำไมไม่เตือนหลังเพจนู่นนี่นะเวลากูแบกกูก็แบกหน้าเพจเวลาที่ ปกป้องก็หน้าเพจเวลาพูดอะไรก็หน้าเพจฟ้าเอฟฟ้าทุกอย่างเราพูดข้างหน้าหมดเวลาเราเตือนเราต้องไปแอบเตือนข้างหลังหรอมันก็ไม่ได้ป่ะ
อืม อืม
แล้วคุณเป็น status ไหนหรอที่เราต้องเตือนข้างหลังในเมื่อ FC แม่งมีเป็นร้อยทักมาแม่พูดหน่อยพฤติกรรมเนี้ยไม่เหมาะสมพฤติกรรมแคะขี้มูกพฤติกรรมแบบ เข้าใจปะแคะที่ฟันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีสาเหตุโกรธเคืองกับเขาส่วนตัวไหมพี่
มัน อะไรนะ
เรามีสาเหตุโกรธเคืองกับเขาส่วนตัวไหมอ่ะ
ไม่ตอนนั้นคือเรามองว่าบุคลิกภาพของการเป็นคนดังอ่ะมันไม่เหมาะไม่สมไม่ควร เราไม่เคยเห็นคนดังดาราอินฟูคนไหนมานั่งแคะขี้มูกแคะขี้ฟัน ออกสื่อ มันไม่มี
ไม่ บางทีเราไปจ้องแต่ตรงนั้นกันไปหรือเปล่าสิ่งที่ดีๆเขาก็มี
ไม่ใช่อันดีๆเราก็ชมไงอันดีๆเราชมอยู่แล้ว
อ่า
อันดีๆที่แบบเขาเสียเราก็ชมแต่อันเนี้ยเรามองว่ามันไม่โอเค แล้วการร้องการเต้นนู่นนี่นั่นเราก็มองว่าการแต่งตัวคือมันต้องพัฒนาไง
อ่า
ก็ไม่พัฒนาทีเนี้ยพอเราเตือนปุ๊บก็ฟาดเรากลับพอเตือนปุ๊บก็ฟาดเรากลับ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะ ฟาดเรากลับแบบมันหน้ามากเลยแบบทำไมไม่เตือนหลังเพจ เนี่ยแบบเตือนจริงหวังดีจริงเหรอตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรก็คือเตือนเสร็จปุ๊บเราโอเคเราเตือนไม่ได้แล้วเราก็หยุดไปประมาณเดือนกว่าอีก
โอเคโอเคผมอยากรู้แค่นี้แหละโอเคย้ายค่ายแล้วมาอยู่ค่ายนี้แล้วพอเรามาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเตือนน้องอีกไหมหรือเราแนะนำอะไรไหมเราแนะนำทีมกฎหมายให้เขาไหมอะไรยังไงอย่าง
คืออย่างนี้นิกกี้มีการเตือนผู้ใหญ่บ้านน่ะหน้าเพจเยอะเหมือนกันพอๆกับฝั่งหญิง ก่อนที่จะเจอแป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะมาส่งข้างหลังได้ไหมคะตรงลานจอดรถอ่ะ ตามปักหมุดเลย ตรงรถเบนซ์สีขาวอ่ะ1389อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ วางไว้ตรงละวางไว้กระโปรงหน้ารถเลยเดี๋ยวลงไปเอาค่ะ
ไม่
ใช่ใช่
พี่นิกกี้นี่เห็นไหมป๊อปคืออย่างนี้นะเราอย่างนี้ผมอ่ะผมต้องบอกเนี่ยผมโดนดราม่าอีกละผมอ่ะผมบอกแล้วว่าผมเป็นกลาง ถามได้เลยนะผมไม่ได้ยุ่งเลย
คืออย่างนี้
ถามผม
กี้อ่ะด่าสองฝั่งเลยช่วงนั้นอ่ะกี้ไม่ได้ด่าฝั่งหนึ่งฝ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่าผมถามเนี่ยแล้วผมเอียงไปฝั่งผมถามเพื่อแพรวพราวเปล่าผมถามเพื่อบิ๊กเปล่าไม่ฮะเดี๋ยวแขกท่านต่อไปเนี่ยเป็นฝั่งจะเป็นฝั่งของแพรวพราวผมก็ต้องถามเหมือนกัน เข้าใจไหมผมไม่เอียงแน่นอนผมกลางผมออกคลิปไปเนี่ยวันเนี้ยทั้งโพสต์หลายๆโพสต์ออกกลางมันเป็นโพสต์เป็นโพสต์เป็นโพสต์ไป
เดี๋ยวนะ
เข้าตรงไหนว่ากันอีกทีนึง
ไอ้พวกที่พิมพ์บอกว่าไม่กลางกลางกี่โมงตอนนี้กูพูดใน part ของกูซึ่งกูมาใน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ด่าพี่เขาด่าผมพี่อ่ะฝั่งผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
เข้าใจเข้าใจแต่ว่า คือเข้าใจป้าว่าตอนนี้เขาสัมภาษณ์ชั้นฝั่งผู้ใหญ่บ้าน เขาก็ต้องมาอยากรู้ฝั่งของผู้ใหญ่บ้านเว้ยมึงบอกว่าอยากจะกลางมึงรอ part ฝั่งนู้นก่อน รอ part ฝั่งนู้นเขาก็จะถาม part ฝั่งนู้นแล้วอีฝั่งนี้ก็จะบอกไม่กลางอีกเหรอคือตอนนี้เขาสัมภาษณ์ฉันอยู่ซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ฝั่งผู้ใหญ่บ้าน get ปะคะ
เออ
สมองคิดวิเคราะห์ก่อน
คือเมื่อกี้ถามไปฝั่งนั้นมันเป็นเวเนี้ยก็ต้องถามแบบเวนี้เข้าใจไหมผมก็ทำหน้าที่มันไปจังหวะมันไปมันก็ต้องถามเข้าใจไหมทีมผู้ใหญ่บ้านก็ทีมผู้ใหญ่บ้านทีมแพรวพราวก็ทีมแพรวพราวทีมคนกลางก็คนกลางเราอยากฟังเราอยากได้ข้อเท็จจริงแต่ว่าเมื่อกี้มันลงไปเรื่องรายละเอียดเป็นส่วนตัวระหว่างพี่นิกกี้กับทางศิลปินผู้หญิงอ่ะผมไม่อยากฟังหรอกผมจะตอนเนี้ยผมจะเอาเกินๆก็พอแต่ประเด็นคือว่าตอนนี้ผมอยากฟังว่าพี่ไปเจอผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านน่ารักไหม
เออ เออ อืม
เอาตอบผู้ใหญ่บ้านน่ารักไหม
มารักอ่ะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงพูดถึงการย้ายแล้วกี้ก็ด่าสองฝั่งมีช่วงหนึ่งที่กี้ด่าแบบแรงมากทั้งสองคนเลย
ครับ
กลายเป็นว่ากี้โดนถล่มจากทั้งสองฝั่ง เสร็จปุ๊บบิ๊กมาเบรก
อ่ะ
FC เลยห้ามไปด่า F ไปด่าเพจต่างๆนู่นนี่นั่นบิ๊กเบรก แต่อีกฝั่งหนึ่งที่กี้เคยเบรกไม่เบรก FC เลย
อืม
get ปะ เราก็เลยรู้สึกแบบอะไรวะคนเนี้ยเราไม่เคยปกป้องเขาเลยแต่เขาเบรก FC เขาไม่ให้ถล่มเรา
อ่า
เสร็จปุ๊บพอไม่เบรกก็ทีเนี้ยกี้ก็มีการคุยกับเพื่อนๆกี้หลายคนไม่ว่าเฟิร์นผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นคุยกันหลายคน พอคุยกันหลายคนเสร็จเราก็เฉยๆเราก็เก็บข้อมูลทีนี้ตอนที่กี้แบกผู้หญิงเชื่อป่ะกี้เสียเพื่อนเสียลูกเพจเสียคนข้างๆไปเยอะมาก
ครับ
เราจะแบบมันจะแบบงำๆกันอยู่เขาบอกว่า เพิ่งรู้นะว่ามึงสนับสนุนคนผิดศีลธรรมจุกมากเพราะจริงๆเราชัดเจนเลยว่าเราไม่สนับสนุน ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราบอกโอเคเดี๋ยวกูไป ตกตะโกนก่อน
เอาเดี๋ยว
พอตก
ผมจะเอาถึงแค่20 นาทีนะผมจะให้อีกฝั่งหนึ่งขึ้น ผม
ได้
เดี๋ยวเอาอีกฝั่งหนึ่งแล้วสลับคนละฝั่ง แต่ว่าช่วงท้ายจะขอขึ้นรวมกันได้ไหมอ่ะ
อ่ะ อุ้ยฉันอยากขึ้นอยู่แล้วอีกฝั่งจะกล้าขึ้นไหมล่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
โอ้โหไม่เคยกลัวค่ะแต่ว่าให้โทร
พี่ไม่หนีเหรอ
เดี๋ยวนะให้โทรคุยอ่ะไม่โทรเพราะไร้สาระ
อ่า
ให้ไลน์มาแล้วตอบ
โอเค เดี๋ยวก่อนทีนี้ของผู้ใหญ่บ้านพี่ไปเจอน้องเขาอ่ะแล้วพี่แนะนำน้องเขาไหมน้องเขาถามเรื่องอะไรเรื่องคดีเรื่องอะไรปรึกษาครอบครัวอะไรพี่แนะนำยังไง
ไม่มีค่ะไม่มีคืออย่างนี้ก่อนที่กี้จะไปเจอเขาอ่ะกี้ไปกินข้าวกับพี่ใหญ่โน้ตนางก็ฝากผู้ใหญ่โน้ตมาบอกว่า
อืม ครับ
ฉันจะไปกินข้าวกับแม่นิกกี้นะนางก็บอกว่า พี่โน้ตฝากบอกแม่นิกกี้ด้วยว่าบิ๊กไม่มีอะไรกับแม่นิกกี้นะคะฝากขอโทษแล้วก็ขอบคุณแม่นิกกี้ด้วยที่แบบเตือนบิ๊ก เราก็แบบ stun เข้าใจปะ
อืม
เขารู้ว่าเราจะไปเจอเพื่อนเพื่อนเราแล้วเขาฝาก เราก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราไปขอนแก่นเดี๋ยวเจอพอเราไปขอนแก่นปุ๊บเราไม่ได้ไปเพื่อไปหาบิ๊กนะเราไปเพราะว่าเราไปเรื่องงานของเรา
สรุปว่าพี่ไม่ได้คุยเรื่องคดีเขาเลย
ฮะ
ได้คุยเรื่องคดีเขาเป็นคดีความกันเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องสมบัติพัสถานอย่างเงี้ย
คดีเขามีทนายของเขาอยู่แล้ว
ได้คุยไหม อ๋อไม่ได้คุย
ใช่
อืมอืมอืม
ทนายอยู่แล้วเราไม่คุยอยู่แล้ว
รู้ไหมว่าทนายเขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่ถามด้วย
รอแล้วใครจัดทนายให้อ่ะ
ไม่รู้
รอ
คือกี้อ่ะค่อนข้างถ้าน้องไม่อยากเล่ากี้ก็จะไม่ถาม
อืม
ถ้าแบบ
นี่แหละสมัยก่อนนะผมก็ไม่ถามนี่ไงผมเลยไม่รู้ไงผมน่าจะถามตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าถามตอนนั้นมันก็คงเสียมารยาทเราโฟกัสเรื่องลูกไงเราก็คุยเฉพาะเรื่องลูกแต่เราไม่ได้ถามเรื่องสมบัติเขาไง นะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอยากเป็นกลางผมอยากฟังทั้งคู่
อืม อืม
ฟังทั้งคู่ แล้วก็อยากถ้าถามก็ตอบไปหมดแหละผมไม่ได้เก็บข้อมูล คือพูดยากเนาะเก็บข้อมูล นะฮะเราก็อยากฟังทั้งสอง
มันมีเรื่องแบบยาวๆแหละแต่ถามว่าเวลาไปคุยเวลาเราไปเจอเราก็ไปกินข้าวม่วนจอยกันปกติแทบจะไม่พูดถึงบุคคลที่สามเลยแต่มีพูดวันนั้นวันที่ไปล่าสุดตอนที่การกีฬาสีคือน้องเศร้ามากน้องไม่สบายด้วย ก็เลยได้คุย
อืม
ก็เลยบอกว่าน้องก็เลยเปิดแชทให้อ่านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็สเต็นพอสมควร ประเด็นน่ะบิ๊กน่ะ นางไม่ได้ต้องการที่จะมีเรื่องมีราวมีอะไรเลยและที่ดินนะอันนี้ขอพูดเลยนะคะที่ดินน่ะนางอยากเก็บไว้ให้ลูกแหละ
อืมอืม
แต่ประเด็นน่ะมันมีเรื่องเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นอยากไปเจอลูกไม่ว่างมั่งนู่นนี่นั่นนัดจะไปเจอคือแบบ คือการเจอลูกของบิ๊กยากมาก
ที่เราได้ฟังมาถูกไหม
ยากมาก ใช่เราเห็นหลักฐานด้วย ยากมากแล้วน้องก็รู้สึกแบบโอเคขายไปเหอะมันแบบตัดจบปัญหาไม่ได้แบบไม่ต้องแบบยุ่งเกี่ยวกันอีกน้องคิดแค่นี้ ตอนแรกไม่ได้คิดจะขายเพราะว่า
อืม
อยากเก็บไว้ให้ลูกแต่พอมันมีประเด็น1 2 3 4เขาตัดจบคือแบบมันไม่จบไม่สิ้นน่ะ อืม
คือเรื่องประมาณนี้เลยที่จริงเจตนาก็คือไม่ได้อยากขายไม่ได้อยากอะไรที่แท้จริงก็คือไม่อยากขายไม่อยากอะไรอยากเก็บไว้ให้ลูก
ไม่ได้อยากขายอยากเก็บไว้ให้ลูกแต่ประเด็นมันไม่จบไม่สิ้นฝั่งนู้นก็เปิดประเด็นไม่จบไม่สิ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เพียงแต่มันมีปัญหา
แล้ว
อันนี้อย่าด่าเขานะผมก็อยากฟังเขาเล่ามาเพราะประเด็นคือเราไปถามต้นเรื่องได้ไหมเราถามต้นเรื่องไม่ได้ผมอยากเอาทุกคนมากเลยที่เป็นต้นเรื่องแต่ต้นเรื่องเขาไม่มาไงเราก็อยากถามคนรอบข้างให้ FC ก็มาถามอยากให้ถามคนรอบข้างให้นี่ก็ถามให้แล้ว
ค่อนข้างจะรู้เรื่องเพราะว่าพ่อใหญ่โน้ตกับน้องอ่ะนั่งคุยกับเราเรากินข้าวกันก็คุยกันเลยบอกว่าทำไมหนูถึงขายที่หรอเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเนาะนางก็บอกว่าโอ๊ยมันแบบตัดจบไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันแล้วขายให้มันจบแค่นั้นเลย แล้วก็ขายเสร็จเงินที่ขายได้เก็บไว้ให้ลูกนะคะไม่ได้ใช้เองอันนี้ขอพูดเลย
หืม เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะเปิดบัญชีเก็บไว้ให้ลูกนะคะ
เออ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 
เพราะฉะนั้น ที่จะบอกว่าอุ้ยเอาไปใช้บิ๊กเนี่ยมีเงินเยอะ
เอาพอ จบแล้วของพี่ได้แค่นี้
โอเค
ของพี่ได้แค่นี้เดี๋ยวผมจะเอาแขกท่านอื่นบ้างเดี๋ยวผมขอพี่ต่อนะ เดี๋ยวไลน์ไปเดี๋ยวผมขออีกท่านนึงสัก20
เออ
นาทีก่อน
โอเคโอเคฟังอยู่
โอเคพี่ไปฟังแล้วกันเดี๋ยวอันนี้คือท่อนของมันที่มันเป็นข่าวนะส่วนท่อนพี่กับเขาเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่ง
ได้
อย่าด่าผมสิ FC หุยผมก็ทำหน้าที่ของผม พี่ขอเข้ามาร่วมได้เลยครับ พร้อมแล้วครับมาเลย อย่าไปด่ากันที่เราก็ฟังทั้งคู่เข้าใจไหม อย่าด่าผมเขาเขาขอแต่งงานเรื่องของเขาโหเราไม่ได้ไปกับเขา อย่าเพิ่งด่าดิฟังก่อนดิ มันขึ้นหน้าไม่ได้ก็แค่เสียงก็ได้ครับ เออเนาะ ผมก็พยายามเป็นกลางอยู่อย่าเพิ่งด่าสิอุ้ย เออาปุ๊บเออาปั๊บก็จะด่าก็จะด่า เดี๋ยวผมเลยไม่เห็นเลย มันมีช่องที่กดขออยู่นะพี่ขอเข้ามาได้เลย ตรงมันมีช่องขอขึ้นอยู่ ไม่รู้จะด่าผมทำไมอ่ะด่ากูก่อนละมึงแต่ละคน กูก็พยายามทำหน้าที่กูเต็มที่อยู่เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่อย่ามั่วไม่ใช่ ไหนวะช่องพี่ฝนชื่ออะไรวะ ด่าขึ้นได้โอ้ยจะไปด่าสอซุ่มสั้น บีซีนี่ นะด่ากับพวกหูเรื่องดอกซุ่มบีซีนี่ นะฮะกูได้ถือศูนย์ได้สู กูเห็นควบคุมอารมณ์บ่เป็นเด้เห็นด่าคนเราเป็นอยู่ ไม่ได้ใครมาขอเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย มีแต่ซุ่มขี่กระตือ ผมมาเป็นกลางอยู่แล้วผมไม่ได้มีอะไรกับเขาแต่ผมก็อยากให้เขาดีกันแต่เราไป FC ก็อยากฟังอยากเผือกเราก็อยากเอามาเล่าให้ฟังเอามาเล่ากลางๆเนี่ยเพราะเป็นคนของแต่ละฝั่ง เอา แย่ฝนมาแม่ พี่ฝนขอขึ้นมาเลย ผมก็พยายามทำให้ FC นะ เอา หายอีกแล้วทิ้งกูบอก นะฮะ ยาด้วยพี่ ทำไมไม่เนี่ย